สวัสดีค่ะ วันนี้มาทาน เขาเรียกว่าข้าวแช่นะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งโอ้โฮน่าทานมากๆเลย แล้วจัดทีมสวยมากๆเลยนะคะดูซิเนี่ยอันนี้คือ
เจ้าของงานบอกว่าจะไว้ใช้พรุ่งนี้
ความสวยงามนะคะที่ดีดูดีเวอร์มากๆเลยนะคะ
แครอท ขอสงวนไว้พรุ่งนี้
แล้วก็มีด้วยสวยงามมากเลย
มีพิษ
ดูถ้วยนี้สิคะ
เพราะจะเอาไว้ใช้วันพรุ่งนี้
ดีงาม
แก่ยาก
นี่เขาเรียกว่าข้าวแช่นะคะข้าวแช่ จะบอกว่าไม่ได้ทานข้าวแช่มาประมาณ 20 ปีได้แล้วนะคะ ซึ่งตัว Nene เองก็ไม่เคยได้ทานข้าวแช่มาประมาณ 28 ปีนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่ได้ทานข้าวแช่นะคะ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศซะนานนะคะ พอกลับมาดูอีกทีโอ้โฮบรรยากาศของความสวยงามที่นี่แบบเลิศมากค่ะ เอามาฝากท่านผู้ชมนะคะข้าวแช่ที่มีความสวยงามมาก คือสวยจนไม่กล้าทานเลย <laughs> ฝากไว้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ